ดอกไม้มีพิษ มีหลายสี โอ้ยลูกแมลง สวย ดอก อันนี้ไม่ ไม่มีแมงเนาะ แต่ต้นนี้แมงหลาย เหมือนต้นหน้าบ้านฉันต้นนี้พันธุ์เดียวกัน <laughs> ต้นนี้มีแมงหน่อย สวยมากเนาะ ดอกกุหลาบบ้านเขา ต้นแก่มาก สงสัยจะเก่าแก่เลยเลยเนาะ หอมหอมพี่น้อง ยังบานไม่หมดเลย เนาะ ยัง ยังบาน บานหน่อยๆนะ บานยังไม่หมด ดอกสี สีม่วง ดอกไม้ รวมกันสวยๆ เนาะ สีขาวกับสีแดง หอมเลยพี่น้อง หอมหอม บางคนมาสวนแต่เช้าแต่เช้าเนาะ สวยสวัสดีแดดส่องพี่น้องจะสวยไหมเนี่ย เนาะ เพียลงหลายอยู่พี่น้องปีนี้ โอ้ยดูข้างในกิ่งหักเลยดกหลาย <laughs> ดกหลายกิ่งหัก เนาะ ดอกนี่ยิ่งหอมพี่น้อง ดอก บางๆนี่เนาะ หอม หอมมากสีนี่ ไปแหละ เขาปลูกดอกไม้มีแต่สวยๆเนาะ เป็นกับอากาศเนาะ เป็นกับอากาศ อืม ดอกป๊อปปี้เขามีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ อืม เนาะ ดอกป๊อปปี้มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ โอ้ย บ้านหลังนี่ข้างใน ดอกโบตั๋นสวยสวย อยู่ข้างใน ผลไม้กระดกปีนี้เนาะ ลูกพรุนดกพี่น้องปีนี้พรุนดกดก งามงาม ข้างใน โอ้เขามีบ้านสองชั้น ข้างหน้าเป็นบ้าน เอ้ย ข้างหน้าเป็นสวน ข้างในน่ะเป็นบ้าน เอาไม้มากั้นไม่ให้คนมองเห็น <laughs> นี่พี่น้อง ป้ายบอกว่ามีกี่ซอยเนาะ อยู่นี่มีทางเข้าสามทาง สี่ทางจากทางเข้าสี่ทางเนาะ ทางเข้าสี่ทาง เขาก็มีบอกกฎระเบียบอะไรเนาะในนี่ แล้วเขาก็บอกด้วยว่าให้ออกไปกี่โมงเนาะ ไม่ให้อยู่ให้นอนในนี่ แต่ก็มีคน เออมาทำมาย่างอาหารแล้วก็ดื่มกันกลับดึกก็มีพี่น้อง คงจะขออนุญาตนะเนาะเขาให้ขออนุญาตหรือเปล่าเนาะ นี่อะไรนี่ ออดนง อ๋อ โอเคจ้ะพี่น้องไปตรงนี้แหละเนาะ พาเดินเที่ยว ตอนเช้าจ้ะเก้าโมงได้ยินเสียงไอ้นั่นไหมพี่น้อง เม่ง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  <laughs> ระฆังวันนี้วันพระของเยอรมันจ้ะ วันพระเขาเรียกวันพระเลยเนาะ <laughs> ในบ้านฉันก็มีนี่กำลังเป็นดอกเนาะ เดี๋ยวพาดู ดอกป๊อปปี้สีเหลือง ไปเลยจ้ะไปตรงป๊อปปี้สีเหลืองนี่เนาะ จ้าสวัสดีจ้า ดอกอะไร สวยสวย สีเหลือง